ครับ ต่อมาเป็นวัสดุยานพาหนะและขนส่งประเภทคงทนนะครับ ก็ได้แก่ไขควง ประแจ แม่แรง กุญแจปักตาย กุญแจเลื่อน คีมล็อก ล็อกเกียร์ ล็อกคลัตช์ ล็อกพวงมาลัย เป็นต้นนะครับ ส่วนวัสดุยานพาหนะและขนส่งประเภทสิ้นเปลืองก็ได้แก่ยางรถยนต์ น้ำมันเบรก น็อต สกรู สายไมค์ เพลา ฟิล์มกรองแสง น้ำกลั่น เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นวัสดุประกอบและอะไหล่ในประเภทวัสดุยานพาหนะและขนส่งนะครับ ก็ได้แก่เบาะรถยนต์ เครื่องยนต์ อะไหล่ ชุดเกียร์รถยนต์ เบรก คลัตช์ พวงมาลัย สายพานใบพัด หม้อน้ำ หัวเทียน แบตเตอรี่ จานจ่าย ล้อ ถังน้ำมัน ไฟหน้า ไฟเบรก อานจักรยาน ตลับลูกปืน กระจกมองข้างรถยนต์ กันชนรถยนต์ เข็มขัดนิรภัย สายไฮดรอลิก เป็นต้นนะครับ นี่เป็น ประเภทวัสดุยานพาหนะและขนส่งนะครับ ต่อมาประเภทที่6เนี่ยเป็นวัสดุเชื้อเพลิงและหล่อลื่นนะครับ วัสดุเชื้อเพลิงและหล่อลื่นก็จะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ ได้แก่แก๊สหุงต้ม น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันดีเซล น้ำมันก๊าซ น้ำมันเบนซิน น้ำมันเตา น้ำมันจระบี น้ำมันเครื่อง ถ่านก๊าซ น้ำมันเกียร์ น้ำมันหล่อลื่น เป็นต้นนะครับ